สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้เฮาอยู่กับสวนฟักทองของป้า channel นะครับ มื้อนี้ป้า channel สิขอนำพาพี่น้องนะครับ มาเบิ่งวิธีการพ่นนะครับ วิธีการพ่นไล่นะครับ พ่นไล่พวกแมลงพวกเพลี้ยไฟไรแดงนะครับ ในแปลงฟักทองนะครับ หรือแปลงบักอึบ้านเฮาครับพี่น้องครับ ครับว่าเพิ่นพ่นกันแบบใดนะครับ อันนี้จะเป็นการผสมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการผสมระหว่างซันไลต์นะครับ ซันไลต์บวกเหล้าขาวนะครับ ผสมนะครับ สูตรนี้ป้า channel เคยใส่กับพริกนะครับ แล้วมันได้ผลนะครับ ก็เลยเอามาลองใส่กับแปลงบักอึลองเบิ่งนะครับ ว่ามันจะได้ผลบ่นะครับ อันนี้ก็เพิ่งมาเริ่มเอามาใส่เป็นครั้งแรกครับ เป็นเทื่อแรก หลังจากที่ฝนตกนะครับ มีฝนตกลงมานะครับ ฝนฮำดอกม่วง แล้วเฮ็ดให้เกิดพวกเพลี้ยไฟไรแดงนะครับ เกาะอยู่ใต้ใบนะครับ เกาะอยู่ใต้ใบของบักอึนะครับ เพราะว่าที่แรกป้า channel ก็บ่ได้สังเกตนะครับ ว่าสิมีพวกเพลี้ยมาลงนะครับ จนสุดท้ายนะครับ จนสุดท้ายมาเห็นเพลี้ย เห็นเพลี้ยว่าเพลี้ยลงนะครับ พี่น้อง แต่เขาอยู่ข้างล่างนะครับ เขาอยู่ข้างล่าง อยู่ใต้ใบของฟักทองนะครับ ก็เลยต้องมีการพ่นกันจักหน่อยนะครับ เดี๋ยวป้า channel ให้เบิ่งครับ นี่ครับพี่น้องครับ นี่ครับ โอ้ย เขามาหลอยเบิ่ง มาหลอยอยู่นะครับ นี่ครับ พอป้า channel เขาเบิ่งสิสังเกตเห็นนะครับ สังเกตเห็น นี่ครับ มีฮอยหยักๆแบบนี้นะครับ ฮอยหยักๆแบบนี้ ก็คือว่าเขามีพวกหนอน พวกเพลี้ยไฟไรแดงนะครับ เขามาเกาะแล้วครับ พวกเพลี้ยครับ เกาะอยู่ใต้ใบของเขานะครับ ที่แรกป้า channel เบิ่งเฉพาะใบข้างบนมันก็สดใสดีนะครับ ยอดของเขาก็สดใสดี ก็เลยเบิ่งที่แรก เอ้า ว่านี่มันก็กลายเป็นว่าต้องมีเพลี้ยไฟนะครับ นี่แหละครับพี่น้องครับ อันนี้ก็มางานที่สองแล้วนะครับ หลังจากที่งานแรกนะครับ อยู่ฝั่งพุ้นนะครับ งานแรกอยู่ฝั่งพุ้น เฮาได้นะครับพ่นไปแล้วนะครับ นี่นะครับ วิธีพ่นนะครับ พี่น้อง เพิ่นจะเอาหัวฉีดนะครับหงายขึ้นนะครับ พ่นโดยการใส่หัวฉีดหงายขึ้นครับ หงายขึ้นแล้วก็วางหัวฉีดลงต่ำๆนะครับ นี่นะครับพี่น้อง นี่ครับ เพิ่นจะวางหัวฉีดลงต่ำๆนะครับ แล้วก็จะแหย่เข้านะครับ จะแหย่เข้าไปแถวๆโคนของต้นมะอือนะครับ เพื่อจะให้ละออง ให้ละอองของเหล้าขาวผสมซันไลต์นะครับ ให้เขาพ่นขึ้นมาถืกฝั่งใต้ใบนะครับ อันนี้คือรอบนี้คือเพิ่นพ่นแบบเน้นไล่ที่เพลี้ยที่อยู่ใต้ใบนะครับ พี่น้องครับ นี่ครับ เขาจะมานะครับ นี่ครับ พี่น้อง นี่ครับ เป็นจุดเป็นจุดนะครับ จะเริ่มมาแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับ เริ่มมาแล้วเด้ครับ พี่น้อง ฝนตกผ่านไปแค่ 3 ถึง 4 มื้อนะครับ เริ่มมีนะครับ มาไวแฮงนะครับ พี่น้อง นะครับ ก็เป็นไปตามคาดแล้วครับ ที่คาดไว้ว่า ป้า channel คาดไว้ว่า ถ้ามีฝนตกนะครับ พวกเพลี้ยนะครับ พวกเพลี้ยต่างๆนะครับ จะขึ้นมาเร็วแฮงนะครับ เป็นไปตามที่คาดไว้อีหลีครับ แล้วก็มีขึ้นมาไวนะครับ นี่ครับ แป๊บเดียวครับ นี่ครับ อันนี้กำลังพ่นนะครับ แล้วก็ส่วนผสมที่ใส่นะครับ อันนี้เฮาจะบ่ใส่ส่วนผสม บ่ใส่หลายส่ำกันกับเฮาพ่นพริกนะครับ เพราะว่า EP ก่อนหน้านี้ป้า channel เคยลงไว้ว่าพ่นพริกนะครับ ใส่เหล้าขาวนะครับ ครึ่งแก้วนะครับ ต่อน้ำ 5 ลิตรนะครับ อันนี้เฮาใส่เหล้าขาวครึ่งแก้วต่อน้ำ 10 ลิตรนะครับ อันนี้คือเพิ่มน้ำขึ้นอีกเท่าตัวนะครับ นี่ครับ เพิ่มน้ำขึ้นอีกเท่าตัวนะครับ เฮาสิบ่ใส่แฮง บ่ผสมเข้มข้นส่ำกันกับตอนพ่นพริกนะครับ พ่นพริกนี่จะใส่เข้มข้นกว่านี้นะครับ อันนี้พ่นหมากอึนี่เฮาจะให้เจือจางลงนะครับ เพราะว่านะครับ อันนี้คือเขาเริ่มเป็นทั้งสวนนะครับ เริ่มเป็นส่วนหลายนะครับ เพราะว่าเขามาไวแฮงนะครับ อันนี้ก็เลยต้องพ่นให้หมด แต่ว่าส่วนผสมก็เลยจะเฮ็ดให้เจือจางลงกว่าเก่านะครับ เพราะว่าฟักทองนะครับ หรือว่าอึนี่ครับ เริ่มมีดอกนะครับ เริ่มจะขึ้นดอกนะครับ ย่านดอกเขามีปัญหานะครับ เพราะว่าอันนี้เพิ่งเอามาทดลองใส่ครั้งแรกนะครับ ทดลองใส่ครั้งแรกในการไล่นะครับ ก็เลยย่านมีปัญหาเกี่ยวกับดอกของเขานะครับ ย่านดอกของเขามีปัญหา เพราะว่าดอกกำลังจะออกแล้วก็หมากน้อยก็กำลังจะขึ้นมานะครับ ย่านเขาบ่ติด ย่านเขาผสมแล้วติดยากนะครับ ก็เลยผสมให้เจือจางลงนะครับ ก็สิ การผสม การพ่นก็สิประมาณทุก 3 มื้อนะครับ นับจากนี้ไปอีก 3 มื้อก็จะพ่นอีกเทื่อนึงนะครับ นี่นะครับ พี่น้องสังเกตเบิ่งนะครับ หงายนะครับ หงายหัวฉีดขึ้น แล้วก็พ่นต่ำๆนะครับ เพื่อละอองจะได้ถูกใบ ใต้ใบทุกใบนะครับ อันนี้เพื่อเป็นการไล่เบื้องต้นโดยที่เฮ็ดแบบปลอดสารพิษนะครับ พี่น้อง ใส่เหล้าขาวผสมกับซันไลต์นะครับ เอาสูตรนี้ที่เคยใส่กับพริกแล้วได้ผลนะครับ ก็เลยลองเอามาใส่กับฟักทองเบิ่งนะครับ พี่น้อง นี่นะครับพี่น้อง เป็นเทคนิคดีๆ ที่เอามาฝากพี่ฝากน้องเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าพี่น้องชื่นชอบก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ป้าด channel และทีมงาน ในการนำสาระและก็เทคนิคดีๆ มาฝากพี่ฝากน้องนะครับ ด้วยเขานะครับ ฝากไว้ด้วยครับ ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ให้ช่องป้าด channel ด้วยครับ เป็นกำลังแรงใจให้กันครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้ป้าด channel ก็สิเอาเทคนิคดีๆ มาฝากพี่ฝากน้องแต่เพียงเท่านี้ครับผม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ